วันนี้ผมและเซนจะมาทำคลิปคอนเทนต์ในการเอาชีวิตรอดวันที่ 100 แต่ว่ามีข้อแม้ก็คือเราต้องตัวติดกันไปตลอดไม่ว่าจะไปที่ไหน มาติดตามชมกันนะครับว่าเราทั้งสองคนเนี่ยจะรอดในคืนที่ 100 หรือเปล่านะ ซึ่งมันเป็นคืนแดงซะด้วยดิ ยังไงซะนะครับก่อนไปรับชมก็ฝากคุณผู้ชมกดไลค์คนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ สวัสดีนะครับผมกับเซนก็มาอยู่ในอีเกียกันนะ
สวัสดีครับเอ้ยพี่ชุดทำไมชุดหนูบักอะ
ใช่ชุดเซนเป็นแบบนี้ตลอดไม่ว่าจะไป map ไหน <laughs> คือไม่เคยใส่ชุดดีๆกับเขาได้นะครับ ซึ่งสิ่งนี้นะครับมันก็คือสิ่งที่เรานั้นจะโยงเชือกติดกับตัวกันและกันนะ
โอ้หนูจะอยู่กับใกล้ๆพี่ตลอดเลยเหรอ
ใช่แล้ว
อุ้ยหนูไม่อยากอยู่
<laughs> เราต่างคนจะต่างไปไหนไม่ได้แล้วเซนต่อไปนี้
เฮ้ยไม่นะหนูวิ่งหนีตอนนี้เลยเนี่ยดีไหมเนี่ย <chuckles>
คือก่อนอื่นนะครับ เราสองคนต้องหยิบปืนเป็นเชือกมานะ แล้วก็ยิงใส่เจ้าสิ่งนี้นะครับหนึ่งที แล้วก็ยิงใส่กลางหน้าอกเซนหนึ่งที
เฮ้ย
<laughs> มาเซน
แล้วหนูอะ
เซนก็ยิงใส่ไอ้กล่องนี้แล้วก็ยิงใส่พี่
อะ ยิงใส่หัว
ยิงใส่กลางตัวพี่ เอ้ยไม่ได้ไม่ได้
หัวได้ไหม <chuckles> เออ
วันที่เราจะเริ่มนะครับ ก็คือเริ่มจากเช้าวันที่ 99 เลยนะคุณผู้ชม แล้วก็จะไปจบกันในเช้าของวันที่ 100นะ
เราต้องมาสร้างบ้านไหมพี่อยู่แบบกลางๆก่อน
<laughs> ทำไมเดินไปไหน มันดูแบบ
หนูไม่ไปกับพี่พี่ต้องมาทางนี้ไม่
<laughs> วันนี้ <laughs> โอเคไปเก็บยาก่อนเซน
ไหนอะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่ผลอาหารอยู่ไหน
โอ้ยโอ้ย
หนูเอาพี่ตายไปก็เรื่องของพี่
ทำไมมันเดินลำบากยากเย็นอย่างไร
พี่หนูจะเอากล่องนี้
<laughs> เฮ้ยตรงนั้นไม้พาเลทเซนว่าเราสร้างบ้านได้ไหมตรงนั้นอะ
ได้ดิไป
แต่ก่อนอื่นคือเราต้องไปหาอาหารก่อนเซน
อาหารอยู่ไหนพี่ต้องเดินมานี่
เวลาเดินไปไหนคือเราต้องตกลงกันนะเรา
ไม่พี่ต้องมานี่ดิ
<laughs> เซนจะลากพี่เหมือนหมาไม่ได้นะ
<laughs> นี่หนูกำลังจะหาที่อยู่
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้านี่ข้างหน้านี่
พี่
ข้างหน้านี่มียาข้างหน้านี่
พี่จะทิ้งหนูแบบนี้ไม่ได้
ข้างหน้านี่มียา
เฮ้ยอาหารไหนวะ
นี่ไงยาเราต้องเก็บยาก่อน
พี่ไปฝั่งนู้นแล้วหนูมาฝั่งนี้
โอ้ ไม่ให้หยิบ
<chuckles> พี่อย่ามาทำตัวติดแบบนี้ดิ
ไม่ให้หยิบ ตอนนี้มีเวลา4 นาทีเซนเราไปตรง ฝั่งนู้นกันนู้นตรงนู้นเป็นโกดังไม้พาเลท
โอเคพี่เรามาสร้างอยู่ตรงเนี้ยกันเนี่ยตรงเนี้ยโอ๊ยพี่หนูจะเอาไม้พาเลตอันนี้
โอเคเราจะสร้างเป็นกระท่อมเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะ
ใช่
ตรงไหนอะ
ตรงเนี้ยข้างบนอะ
เราต้องสามัคคีกันมากกว่านี้เซน
โอ๊ยคำว่าสามัคคีคือพลัง
สามัคคีคือพังเซนทำไมดูเคลื่อนไหวไปไหนอิสระจังวะ พี่โดนลากกระชากคออยู่เนี่ยเฮ้ยเซนเราสร้างให้ตรงนี้เป็นทางเข้าออกได้นะเนี่ยพี่ปิดแล้วเหลือแค่ตรงเนี้ยเนี่ยเป็นรูตะแคง
<chuckles> ไหน เอาได้ แบบนี้เลยเปล่า นี่
อุ้ยอันนี้รูใหญ่ไป
เหรอ
ใช่ใช่คือว่าเราไม่ควรอยู่บ้านไม่เซน
เหรอ
ใช่
งั้นหนูก็เก็บอาหารขึ้นเลยนะ
ใช่แล้วอันนี้คือเราสร้างสำหรับเป็นที่พักพิงของเราก็พอแล้วกัน
อุ๊ยแป๊บหนึ่ง แล้วคืนนี้เราต้องไปสู้กับมันเหรอเดี๋ยวหนูเป็นคนถือไฟพี่เป็นคนทุบได้ไหม
ได้
พี่ทุบพี่ทุบเออ
โอเคทุบเซนวิ่งเซนวิ่ง
หนูวิ่งไง
วิ่งพาพี่วิ่ง
มาดิ
<laughs> โอเค
พี่ถือไฟเดี๋ยวหนูทุบให้เออ
อุ้ยอุ้ย อุ้ย ผ่าน
พี่ถือไฟเดี๋ยวหนู
ไม่เราต้องผ่านทุบวิ่งวิ่งก่อนข้างหลังมาเต็มเลย
พี่เออไปไป
เซน
ไป
อย่าตาย
พี่หนูต้องทุบก่อน
โอเคพี่ทุบพี่ทุบพี่ทุบอยู่พี่ทุบไม่ติด เซนพี่ทุบไม่ติด
อุ๊ยพี่เลือดหนูจะตาย
พี่ทุบไม่ติดแล้วเซน
เฮ้ย พี่หนูก็ทุบไม่ติดว่ะ พี่วิ่งมาเร็ว
ไม่เรื่อง30
พี
เซน่เซนอะไรจะแตก
หาที่พักพี่หนูพากลับมาที่พัก
พี่เลือดเหลือหนึ่ง
หนูเอง เฮ้ยนี่มันคลิกไม่ได้เลยเว้ย
ก็คือตอนแรกนะครับผ่านไปยังไม่ถึงคืนหนึ่งเราก็ตายกันแล้วนะ <laughs> ต้องมาโยงเชือกใหม่โอเคมารอบนี้โยงกับแอปเปิลเลยกันนะครับ
อุ๊ย
เฮ้ย ติดหน้าพี่เหรอ โอ้ยบอกแล้วว่าอย่ายิงหัว
<chuckles> ไม่
มันติดจอเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันเหมือนอะไรห้อยอยู่ไม่รู้เนี่ย
<chuckles> น้องๆจะได้รู้ว่าพี่กำลังแบบอยู่กับหนู
โอเคเอ้ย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 
เฮ้ย
มันติด
เฮ้ย
เซนพาอ้อมอ่ะโอเค
ทำไมแอปเปิลเลย
ไม่มีใครมาใช่ไหมนี่ไง
เฮ้ย
เฮ้ยยาเซน
ก็
คนละอันแล้วกัน
ต้องเติมก่อนอย่างแรกอะ
โอเคเฮ้ยมาแล้วเซน
อยู่ไหนอยู่ข้างหลังพี่อะ
นี่ไงนี่ไง พี่ทุบโอเควิ่งวิ่งเซนวิ่ง
วิ่งอยู่พี่มาดิ
วิ่ง
ตามหนูมาพี่ต้องตามหนู
พี่วิ่งอยู่พี่วิ่งอยู่ <laughs> เราเก็บแอปเปิลที่มันเป็นตัวเชื่อมมากินได้หรอวะเนี่ย
เออนั่นดิ
โอ้ย เซนช่วยพี่ด้วย26วิ
ไปพี่ อยู่ไหน
ไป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 วิ่ง26วิพี่น่าจะตีมันได้อีกแค่ไม่กี่ที
พี่
โอเคก่อนที่พลังพี่จะหมด
เออ โอ๊ยพี่
หนึ่ง
เหนื่อย
เหนื่อยจริง
คือตอนที่หนูกำลังจะทุบแล้วพี่ดึงหนูอะมันทุบไม่ได้ด้วย
จริงเหรอ
อืม
ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีก1 นาทีนะคุณผู้ชมก่อนที่มาถึงตอนคืนของคืนที่100นะ
แล้วบ้านเราหายไปไหนแล้วอะพี่เฮ้ยๆเรามาหาอาหารกันพี่ตรงนู้นมีอาหาร
ใช่ก็คือบ้านเราไปไหนเราก็ไม่รู้เพราะเราไม่ได้เซฟไว้ คืนต่อไปมันเป็นคืนแดงด้วยเซน
เออ จริงเหรอ
ใช่
จะรอดไหมเนี่ย
คืนที่100ไง
พี่มาฝั่งนี้หน่อยหนูไม่มีอาหาร
โอ้โอ้โอ้เซนเซนเซน
ต้องกระโดดข้ามมา
เซนเซนตัวพี่ตึง
<chuckles> เฮ้ย
โอเค เซนจะไปไหนเซนต้องคุยกันก่อน
อ้าวเหรอ โอเค
<laughs> พี่ ไม่สามารถ
ตามหนูมาพี่ตามหนูมา
โอ้โดนจุงเป็นหมาเลยกู
<laughs>
นี่เห็นว่าเวลาเราวิ่งแล้วเชือกมันแบบมันไม่ค่อยหย่อนไม่ค่อยตึงอ่ะมันจะทำให้เราวิ่งเร็วนะ
จริงเหรอ
ใช่มันจะพอดีอ่ะโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไหนลองมาดูหน่อยพี่มาเอาอาหารเร็ว
อย่า
มาเอาอาหารเร็ว
อันนี้ผมไม่ได้เดินนะคุณผู้ชมโอ้โอ้
พี่มาเอาอาหารเร็ว
เซน
หนูพาพี่มาเอาอาหารเลยนะ
โอเค โอเคโอเค
พี่เราต้องอยู่ไกลพนักงานอิเกียก่อน
สี่เซนเซนเซนรีบวิ่งไปไกล3 2 1ไฟดับแล้วเซนวิ่ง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 
ไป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 
อ๋อชิต บัตรไนท์
พี่หนูต้องหาที่แอบก่อน พี่มัน
พี่ก็ต้องหาที่แอบเหมือนกันเซน
เฮ้ยพี่มันมี กล่อง
เซนอีคิวมิเซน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 คุณมีคนเร็วเลยเซนเซนช่วยพี่ด้วย
เร็ว
ทันมาตบก่อน เซนเราเข้าไปใต้เตียงใต้เตียงมานี่มานี่มานี่เร็ว
ใต้เตียงใต้เตียงใต้เตียง
เร็วไปเหลือ14
โอ๊ยพี่ทำไมหนูอยู่บนเตียงอะ
กูแตกอีกแล้ว
<laughs>
พี่จะไม่วาร์ปแต่พี่จะเดินไล่ฆ่ามัน แข่งใจไปเซน
โอ๊ยมันเข้ามาหาหนูพี่
เซนแข่งใจโอ้ยพี่เจอเซนแล้ว ไหนมันอยู่ไหน
พี่
เฮ้ยอย่าทำอะไร เซนไอ้เปรต
พี่หนูจะตาย
โอเคโอเคอยู่ข้างหลังพี่ไว้เซนเซนถ้าเกิดเซนเห็นมันเซนต้องบอกพี่
พี่หนูต้องฮิวเลือดแล้ว
พี่ปลดพันธนาการออกให้โอเค
แทบตาย
โอเคเดี๋ยวพี่ช่วยด้วยการผิวปากนะ
เฮ้ย
มันน่าจะกลัวปืนในมือพี่นะมันหายไปหมดแล้วอะ
โอ้หนูต้องฮิวเลือดมากตอนนี้
เราลองมาโยงตัวเราไว้กับโต๊ะดูไหม
โอ้โฮ
ของเอ้ยนี่ไงเราได้ไม่ต้องถือไฟเซน เราโยงตัวเราไว้กับไฟไหม
เออๆเจ๋งๆๆ
เอ้ยนี่ไงทำไมเราไม่โยงกับไฟตั้งแต่แรกอะ
นั่นดิเราไม่ต้องเปิดไฟเลยเฮ้ยทำไมหนูแหลกจังวะพี่
ใช่เหรอ
เออดูดิ
ตอนนี้เราเหลือเวลาอีก1 นาทีกว่าเรารอดจากที่นี่ไปให้ได้เซนเฮ้ยเรามาทำทางออกอีเกียกันไหม
เออ
เหมือนที่หลายๆคนเขาชอบทำแบบเอาทีวีมาติดไง
ประตู เออๆเราเอาบ้าง
เอาทีวีมาติดแล้วเราก็
พากันออกจากอิเกียเปล่าเออ
ใช่ คือมันแยกไม่ออกจริงๆใช่ไหมว่าอันไหนทีวีอันไหนประตูทางออกเฮ้ย นี่คือประตูทางออกใช่ไหม
ใช่ไปเราไปหาตีกำแพง
ได้ มันก็ต้องเป็นกำแพง
มันก็ต้องเป็นตอนคืนด้วยดิ
ไม่ตอนนี้ก็ได้
อ้าวเหรอ
พี่ว่าเรานอนกันน้อยไปนะ
<laughs> ประตูหายไปแล้ว
<laughs> โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับก็ถือว่าเป็นคลิปที่ทรมานมากๆเลยนะครับคุณผู้ชม
จริง
เวลาเดินไปไหนนะครับอีกคนนึงก็คือต้องมาด้วยคือจะวิ่งหนีไปไหนถ้าเกิดอีกคนนึงไปอีกทางนึงก็คือโดนล้างไว้นะครับไหนเซนลองดึงพี่สิ
ใช่
เนี่ยโอ้ย
มานี่
อันนี้คือแบบเวลาเซนดึงผมไปไหนแล้วผมก็ต้องเดินตามเหมือนแบบ
หมา
หมาใช่
<laughs>
เหมือนหมา หวังว่าคุณผู้ชมนะครับจะชอบคลิปนี้กันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์เอาไว้ให้พวกเราสองคนกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปอะไรเป็นเกมอะไรก็ฝากคุณผู้ชมติดตามรับชมกันด้วยสำหรับวันนี้
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย ทำไมเซนซนขนาดนี้เนี่ย
<laughs>
พี่ออกไปไหนไม่ได้แล้ว
พี่เป็นอะไรเนี่ยพี่เป็นตัวอะไรอยู่เนี่ยพี่เป็นแมงมุมเหรอโอ้พี่เดินใยแมงมุม
เซนซนมากๆอ่ะพี่ออกไม่ได้
<chuckles> พี่โดนล็อก เอาใหม่ๆเดี๋ยวหนูล็อกพี่ใหม่ โอ้ ลาก่อนนะพี่ดุ๊กไปแล้ว อยู่คนเดียวไปเลย
<laughs> ไม่แล้วก็ทิ้ง
ไปแล้ว